สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นดวงกว้างๆของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับก็มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับท่านจะมีการคิดไตร่ตรองมองในมุมที่แตกต่างออกไปอยู่เสมอนะครับก็จะพบกับเส้นทางดีๆใหม่ๆเข้ามาในการที่จะพัฒนาในการที่สร้างความเติบโตแม้จะมีบางสภาวะเข้ามานะครับให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้อาจจะไม่สบอารมณ์บ้างก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะมองในแง่บวกเสมอในการที่จะมองให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่ารักษาพยายามควบคุมรักษาสมดุลในสภาวะอารมณ์นะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการสอดคล้องส่งเสริมสู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับความสำเร็จของท่านนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความมั่นคงด้วยความคล่องตัวแต่วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะทำให้ท่านไม่พึงพอใจบ้างในสถานการณ์ของการเงินที่มีเข้ามาอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้นงานสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วส่งมอบงานแล้วนะครับแต่อาจจะเงินงานอาจจะไม่ได้เข้ามาชำระ ตาม วาระนะครับซึ่งอาจจะมีไม่ได้เรียกว่าไม่ได้การ ยื่นหมูยื่นแมวนะครับงานส่งไปแต่เงินก็ให้มีการรอมีการวางบิลอะไรเกิดขึ้นแต่ท่านก็ไม่ได้เป็นพลัง ที่ทำให้เป็นในแง่ลบนะครับก็เป็นพลังที่ รอคอยด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานแม้อาจจะไม่พึงพอใจในบางสภาวะก็ตามนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดนั้นก็จะใช้เวลาอยู่กับความ ดูแลการงานธุรกิจนะครับก็ยังแขวนความโสดไว้อย่างมั่นคงเหมือนกันนะครับที่อาจจะยังไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับแม้นบางท่านอาจจะมีความพึงพอใจในความรักกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับก็เพียงเก็บไว้ในใจแล้วก็ตามดูตามสืบตามส่องอยู่เท่านั้นนะครับยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยวาจาในการที่สื่อความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเอาใจใส่ นะครับแม้จะมีพลังอะไรเข้ามาเป็นพลังแห่งความกดดันหรือทำให้หงุดหงิดบ้างก็ตามนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่รู้ความนะครับในการที่จะใส่ใจในความรักความสัมพันธ์มองในแง่บวกอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปใต้สำรับในวันนี้นะครับ10ถ้วยพลังแห่งความสุขความอบอุ่นนะครับเป็นพลังที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสู่เป้าหมายความสำเร็จรุ่งเรืองแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้ชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับขุ่นข้องหมองมัวหรือคิดหนักคิด ด้วยความกังวลอะไรก็ตามนะครับแต่พลังแห่งความสามัคคีพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอุ่นนั้นจะเข้ามาเป็นพลังส่งเสริมให้ท่านสู่ความสดใสแจ่มชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 14121110 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานของท่านธุรกิจของท่านนะครับมีการเติบโตพุ่งเป้าไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องออกรอบทิศทางนะครับเรียกว่าตั้ง8ทิศมีการขยายความเติบโตยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องมีอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆเข้ามาส่งเสริมความรุ่งเรืองในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากมายได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสงานพุ่งเข้ามาหาท่านนะครับบางทีก็ยังไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับมีโอกาสของการเริ่มต้นในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กับการมีอาชีพมีรายได้ ต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีหรือบางคนที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนั้นก็มีการสร้างแนวทางใหม่ๆนะครับที่มีความเติบโตมากกว่าเดิมในการที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ขยายออก นอกพื้นที่นะครับไปถึงต่างประเทศต่างแดนนะครับก็เป็นโอกาสของการสร้างความเจริญเติบโตแบบพุ่งตัวบางท่านก็อาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญสำคัญก็มานะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้เริ่มดำเนินการในโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่จะมีผลประโยชน์ผลกำไรมากมาย ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับใครที่ไม่เคยมีรายได้ก็มีโอกาสเส้นทางการสร้างรายได้รายรับเกิดขึ้นนะครับ และก็โครงการอะไรใหม่ๆสำคัญที่สร้างผลประโยชน์มากมายหรือบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นมีโชคลาภแบบฟลุกๆกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็ม ได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับแม้ท่านจะไม่ได้ใส่ใจในการที่จะให้มีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็อยู่ๆบางทีก็ความรักความสัมพันธ์พุ่งตัวเข้ามาหาให้เริ่มต้นความผูกพันซึ่งเป็นรักที่มีคุณค่าที่จะพัฒนางอกงามต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีชีวิตชีวาในความรักความสัมพันธ์เติมเต็มอะไรที่เป็นพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานพลังแห่งมีคุณค่าซึ่งกันและกันอาจจะมีการมอบของขวัญของกำนันอะไรที่มี คุณค่าทางจิตใจหรือมีคุณค่าทางสิ่งของบางคู่ก็มีโอกาสเดินทางไปกระชับความรักความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นกับกิจกรรมอะไรใหม่ๆการตัวการท่องเที่ยวอะไรนะครับก็เป็นโอกาสการเสริมพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่ง ให้มีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ไทยสำรับในนี้ของชาววันจันทร์2เหรียญนะครับการรักษาสมดุลให้รื่นไหลในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองนะครับแม้จะเป็นภาระหนักเหนื่อย ก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านนั้นกังวลในบางสถานการณ์ก็ตามนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวในการที่จะทุ่มเทนะครับในการที่จะดูแลให้สู่สภาพคล่องนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ 81112นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสิ่งที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับเข้ามาอย่างถูกต้องยุติธรรมให้กับชาววันอังคารนะครับในสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาแม้จะเป็นพลังลบๆก็ตามนะครับท่านพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะรับมือนะครับก็สามารถดูแล นะครับให้สู่เส้นทางของการรื่นไหลในการที่จะสู่ความสำเร็จอย่างมีคุณค่าอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็ ท่านไม่หวั่นไหวแม้สถานการณ์อะไรจะเข้ามาให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับก็มีการทุ่มเทพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีงามอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเกิดขึ้นมีการลงนามทำสัญญาที่เกี่ยวข้องกับต่างกฎหมายอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยในวันนี้ที่อาจจะเข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนนะครับในเส้นทางการเงินนะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ ไอ้สู่สภาพคล่องทางการเงินอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรบางท่านก็ได้รับผลตอบแทนนะครับที่อาจจะไปจัดการไปเคลียร์ในสถานการณ์ต่างๆของความเป็นปัญหาของผู้อื่นนะครับที่จะได้รับผลตอบแทนผล ตอบ การที่ท่านไปจัดการนั้นได้อย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรสมน้ำสมเนื้อกับความสามารถของท่านนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินเข้ามา ถ้าใครในเรื่องของการยื่นสินเชื่อใน การที่จะ ได้รับอนุมัติจากสถาบันการเงินนะครับก็มีโอกาสนะครับซึ่งบางทีอันที่รอมาด้วยความหวังที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้นะครับก็จะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนเกิดขึ้นแบบปรับปับจับตันตันด่วนให้ได้รับอนุมัติในเรื่องของการที่จะได้รับโอกาสทางสินเชื่อนั้นเข้ามาได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับจากวันอังคารในวันนี้คนโสดนั้นบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้ยังเลือกพอสมควรนะครับรักที่เข้ามานั้นถ้าว่าไม่เหมาะสมไม่ยุติธรรมไม่คู่ควรนะครับก็ไม่เปิดเส้นทางความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นก็ขออยู่แบบโสดๆนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเอาใจใส่ด้วยการทุ่มเทแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามากระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะได้รับการดูแลการประคองการใส่ใจ นะครับอย่างมีคุณค่าให้เกิดความเหมาะสม ในความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลอย่างคู่ควรนะครับบางท่านบางคู่จะมีสถานการณ์ของการอะไรที่เกิดการตัดสินใจอะไรขึ้นแบบปุบปับจับพลันทันด่วนนะครับแต่บางคู่ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีอะไรที่เป็นกระทบกระเทือนแล้วก็สร้างความไม่ไว้วางใจไม่แน่ใจในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับจึงอาจจะมีการตัดสินใจเพื่อสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั้นให้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจแบบปุบปับจับพลันทันด่วนเพื่อไปจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นให้ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคู่ที่ไม่มีการจดทะเบียนอะไรในก่อนหน้านี้นะครับก็มีการตัดสินใจขึ้นมาแบบกระทันหันปุบปับจับพลันทันด่วนได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใต้สำรับนะครับของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ6ดาบนะครับสภาวะของการคลี่คลายอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับให้ไปสู่ความราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะมีความยุ่งยากอะไรเข้ามาให้กับชาววันอังคารได้รับมือในวันนี้นะครับท่านก็สามารถในการที่จะคลี่คลายเคลียร์สภาวะนั้นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ดีเสมอหรือบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลช่วยเคลียร์สภาวะต่างๆนั้นให้สู่เส้นทางของความปลอดภัยให้ปัญหาต่างๆถูกคลี่คลายออกไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 112166 นะครับก็ขอชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับไพ่ใหญ่ขึ้นมา DM Place นะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับท่านรู้จักในการที่จะปรับสมดุลยืดหยุ่นในสภาวะต่างๆนะครับเพื่อให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประยุกต์อะไรที่เป็นการพัฒนาสู่ความเติบโตขยายอาณาเขตขยายความรุ่งเรืองออกไปมากกว่าเดิมรอบทิศทางนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางวันนั้นนะครับเงินหลั่งไหลเข้ามากับผลตอบรับผลตอบแทนในความสำเร็จนั้นอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความรุ่งเรืองมั่นคงการใช้การจ่ายก็มีการใช้ระบบระเบียบที่ควบคุมนะครับใช้การเงินที่เป็นระบบระเบียบแบบแผนที่ป้องกันอะไรที่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับก็ทำให้ท่านนั้นเซฟเงินไว้ด้วยความมั่นคงด้วยความปลอดภัยใช้จ่ายในสิ่งที่เกิดผลประโยชน์สูงสุดจริงๆนะครับก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับจากวันพุธกลางวันในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็มีโอกาสนะครับสำหรับบางท่านที่ความรักความสัมพันธ์อาจจะพุ่งตัวเข้ามาหาบางทีท่านก็ไม่ทันได้คาดคิดนะครับอยู่ๆมีความรักความสัมพันธ์เจอกับคนใจดีโอป้อมารีนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนบางท่านก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับไม่ปล่อยความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับก็ยังอยู่ในส สภาวะของการอยู่บนบัลลังก์ความโสดอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้มีการพัฒนาเติบโตนะครับมีความโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีอะไรเข้ามาให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามพร้อมที่จะยืดหยุ่นนะครับในการที่จะสร้างภาวะของความผ่อนคลายความคิดเห็นซึ่งกันและกันในแง่ที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีบางคู่นะครับที่อาจจะมีสภาวะของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับกระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทข่าวของการตั้งครรภ์ที่จะมีเข้ามา ได้ด้วยนะครับไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ5ถ้วยนะครับสภาวะของการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นข้อคิดมาเป็นแนวคิดในทิศทางที่ดีที่จะให้มีการพัฒนาเติบโตในสถานการณ์ของความรุ่งเรืองที่จะเข้ามาแทนที่นะครับหรือในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางวันใน วันนี้นะครับของบางคู่อาจจะมีสภาวะของความรักที่อาจจะต้องหันหลังให้กันด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านบางคู่นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 8 3 1 3 5 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่เดลฟูขึ้นมาก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับวันนี้ท่านจะได้รับพลังที่ดีๆเข้ามานะครับทำให้ท่านมีความสุขมีความแจ่มใสในการที่จะใส่ใจในการที่จะพัฒนาการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับในรายละเอียดต่างๆและก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้มีความเติบโตมีคุณภาพประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมีการขยับขยายนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้คืบหน้าอย่างต่อเนื่อง และก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงด้วยเติบโตนะครับกับการที่ท่านใส่ใจในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพโดยเฉพาะการสื่อสารการใช้วาจานะครับในการที่จะทำให้ท่านกวักเรียกเงินต่างอากาศดึงดูดเข้ามาเติมเต็มในสภาพคล่องนะครับ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นในวันนี้ครับด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับบางทีด้วยพลังแห่งความสดใสนะครับที่อาจจะทำให้ท่านจับจ่ายใช้สอยอะไรง่ายๆนะครับลืมคิดหน้าคิดหลังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ท่านใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยได้เช่นกันนะครับส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดนั้นก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ ยังไม่อยากมีข้อผูกพันข้อผูกมัดอะไรเข้ามาอยากจะผจญภัยไปเพียงลำพังด้วยความสุขสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆบางคนก็เวลาไปทุ่มเทกับการงานการพัฒนานะครับในการงานการเงินให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครที่จะ เจอสภาวะของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็อาจจะ มาจากการพบการต่างโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้พูดได้คุยกันแล้วก็ที่จะสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกัน ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับใส่ใจในรายละเอียดในความสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้ามีมองเป้าหมายในอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานที่จะดูแลกันด้วยความอบอุ่นนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับอัศวินถือดาบนะครับสถานการณ์ต่างๆที่จะรับการดูแลพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จความเติบโตได้อย่างรวดเร็วกับการที่ท่านทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่แล้วก็เป็นนักจัดการนักบริหารที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน 08312นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้โดยจารีออดขึ้นมาไพ่ใหญ่นะครับบ่งบอกถึงสภาวะของการต่อสู้นะครับการทุ่มเทการไม่หวั่นไหว การที่จะพร้อมจะตะลุยในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะให้มีการขับเคลื่อนเติบโตอย่างต่อเนื่องในทางที่ดีสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆนะครับอะไรที่เคยชักช้ามีการชะงักมีการภาวะพะวงนะครับมีการชะลอตัวก็จะสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆนะครับคลี่คลายปัญหาต่างๆให้จบสิ้นราบรื่นลงแล้วก็ขับเคลื่อนสู่เส้นทางของการพุ่งตัวสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองที่จะเข้ามานะครับบางคนก็มีข่าวดีๆอะไรเข้ามาในวันนี้นะครับอย่างใครที่รอคอยในเรื่องของการงาน ที่ไม่มีอาชีพไม่มีงานทำนะครับคนว่างงานก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวดีๆให้เริ่มต้นในการที่จะมีงานทำมีอาชีพนะครับโอกาสของการเดินทางไปรับหน้าที่ในต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามาในวันนี้นะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินของท่านก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์อะไรต่างๆนะครับที่สร้างความเติบโตรุ่งเรืองการเงินเข้ามาในระดับแนวหน้านะครับและก็เส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็ม ใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่มีรายได้รายรับมีเงินเข้ามาเติมเต็มต่อไปแต่ใครที่ให้ผู้อื่นดูแลในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจด้วยในวันนี้นะครับหรือการพกของติดตัว นะครับของมีค่าต่างๆเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็มีความรอบคอบระมัดระวังนะครับซึ่งอาจจะเป็น ตัวสื่อล่อตาล่อใจกับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะมีการจดจดจ้องจ้องในการที่จะ หวังผลประโยชน์ในทรัพย์สินเงินทองของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้วาง ป้องกันระบบระเบียบที่รัดกุมนะครับเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับถ้าใครรอคอยความหวังในความรักความสัมพันธ์ก็จะมีโอกาสอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่การเดินทางไปจากต่างประเทศนะครับหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบที่อยากจะเข้ามาสร้างความผูกพันหรือคนต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างแดนนะครับเดินทางมาให้กระชับมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับหรือคนคบอยู่ก็ตามความรักความสัมพันธ์แม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับ ก็จะได้รับการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่นะครับเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆนั้นให้สงบราบรื่นในทิศทางที่ดีและก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความผูกพันที่มั่นคงที่จะเปี่ยมไปด้วย ความสุขกันต่อไปนะครับป้ายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับเดอะซันนะครับก็บ่งบอกสภาวะของเส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพฤหัสบดีแต่อาจจะเป็นภาระที่หนักเหนื่อยพอสมควรนะครับในการที่จะไปสู่เป้าหมายอย่างความสำเร็จความรุ่งเรืองนี้นะครับก็จะต้องทุ่มเทนะครับไม่ใช่นั่งรอโอกาสนะครับ ไม่ใช่นั่งรอความหวังที่ให้โชคชะตามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับแต่ท่านทุ่มเทนะครับแล้วก็จะสู่ความสำเร็จได้รับชัยชนะสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี17719นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนั้นได้รับการดูแลนะครับรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความสำเร็จนั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีการใส่ใจมีการ พัฒนาในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพมีความขยัน มันเพียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับในวันนี้บางสถานการณ์นั้นจะทำให้ชาววันศุกร์ได้ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับแต่บางทีสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดที่หวังอย่างที่พึงพอใจตั้งประสงค์เอาไว้นะครับก็พยายามอย่ามองข้ามนะครับในสถานการณ์ที่บางทีนั้นอาจจะเรียกว่า เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ท่านสามารถคว้าโอกาสดีๆได้นะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมอบโอกาสแม้จะเริ่มต้นไม่ได้เป็นดังหวังก็ตามถ้าคว้าไว้ได้นะครับก็จับโอกาสนั้นไว้ก่อนแล้วก็เข้าพัฒนา ใส่ใจนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตดังที่หวังที่ปรารถนารักษาสมดุลให้เติบโตอย่างต่อเนื่องได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในทางที่ดีแม้จะเริ่มต้นไม่ได้เป็นดังที่คาดที่หวังเอาไว้นะครับก็เรียกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่ามองข้ามโอกาสสถานการณ์เล็กๆก็ตามถ้าสามารถจับต้องได้นะครับก็ควรที่จะคว้าไว้ก่อนและก็ไม่ควรที่จะไปตั้งความหวังกับสถานการณ์อะไรที่ดูสวยหรูที่ดูแล้วว่าจะมีผลประโยชน์มากมายเกินคาดหวังแต่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยความเป็นราชาถือถ้วยนั้นเป็นผู้ที่ไม่ขาดแคลนการเงินนะครับแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมากมายอะไรก็ตามแต่ท่านก็เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในการเงินจะจับจ่ายใช้สอยในการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นได้ด้วยนะครับและก็ความขยันของท่านนะครับ ใส่ใจในคุณภาพประสิทธิภาพก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากขึ้นวันนี้ก็ควรที่จะใส่ใจในการดำเนินการต่างธุรกรรมต่างการเงินด้วยเช่นกันนะครับที่ต้องใช้ความระมัดระวังถ้าต่างที่ดีนะครับที่ตัดสินใจยากด้วยตัวเองก็ควรที่จะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำธุรกรรมทางการเงินใดๆก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีการรอคอยความรักความสัมพันธ์ด้วยความเหงาหงอยว่าใครจะเข้ามาเติมเต็มก็มีโอกาสนะครับที่บางทีนั้นอาจจะเจอคนที่อาจจะมีความต่างในเรื่องของอายุหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับที่อาจจะเข้ามายื่นโอกาสให้เกิดความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะพัฒนาเติบโตไปสู่ความสมหวังที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกนั้นนะครับก็จะมีการใส่ใจนะครับในการที่จะ แก้ไขในการที่จะปรับปรุงเติมเต็มความสมดุลเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้สภาวะความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่เส้นทางของการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันด้วยความอบอุ่นนะครับ ไปได้สำหรับในนี้ของชาววันศุกร์10 เหรียญนะครับความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ด้วยความมั่งคั่งนะครับ ที่ทำให้ชาววันศุกร์ได้รับแม้จะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆและก็ดูแลให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมีความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองมีความสุขอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์144810นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ทั้ง3ใบเป็นไพ่ใหญ่ทั้งหมดนะครับก็เปิดออกมาบ่งบอกถึงสภาวะของความสดใสความเติบโตความคึกคักนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นพลังแห่งความกดดันให้กับชาววันเสาร์ก็ตามนะครับท่านมองในแง่บวกใน คิดในนอกกรอบในมุมที่แตกต่างอยู่เสมอนะครับความรู้ความสามารถของท่านนั้นด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆในการได้พบกับแนวคิดที่หลากหลายที่ดีๆเข้ามาในการที่จะพัฒนานะครับที่ส่งเสริมไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความคึกคักมีความ รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนหน้านี้อะไรที่ทำให้สู่สภาวะของความซบเซารอโอกาสของความเติบโตอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะได้รับไอเดียที่ดีๆเข้ามานะครับมาสร้างความเติบโตมีพลิกชีวิตชีวาให้มีความคึกคักรุ่งเรืองนะครับบางท่านก็มีข่าวดีอะไรต่างๆเข้ามานะครับในวันนี้ถ้ารอคอยอะไรด้วยความหวังนะครับก็จะรับการประกาศออกมานะครับ ก็ส่งผลทางการเงินของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านเดินทางอย่างสดใสนะครับกับความเติบโตความรุ่งเรืองนะครับกับรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องใครที่เกิดมีปัญหาต่างสภาวะต่างการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็กลับมาพลิกฟื้นสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองทางการเงินนะครับอะไรที่ยังรอในการรับชำระก็มีโอกาสนะครับที่ถูกประกาศออกมาให้ได้รับกับสิ่งที่รอคอยนั้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเหลืองเมืองท่านนะครับเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจัดสรร แบ่งสรรแบ่งส่วนออกมากับการที่ท่านรอคอยนั้นก็จะได้รับการ กระจายแบ่งสรรปันส่วนได้อย่างที่หวังที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่นะครับ ส่วนบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับบางทีอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยชัยเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านมีโชคลาภในวันนี้เข้ามาสร้างความคึกคักให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนบางคนอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยเส้นทางการเงินได้ด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับแต่การรอคอยนั้นท่านก็มีความสดใสแจ่มชื่นเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะต้องรอคอยในบางสถานการณ์ของเงินบางส่วนบางก้อนก็ตามนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้นนะครับก็น่าจะอยู่ถูกแขวนไว้อย่างความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ท่านอาจจะไม่มีโอกาสในเรื่องของการพบรักในช่วงนี้นะครับหรือเป็นคนที่ไปใฝ่ใจในเรื่องของหลักธรรมะบ้างหรือรักความเป็นสันโดษเป็นความส่วนตัวนะครับอยากใช้ชีวิตอยู่ลำพังไปเรื่อยๆนะครับไม่อยากจะพบปะผู้คนสักเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่ค่อยพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับก็ถูกแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องส่วนบางคนนะครับก็จะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนา ที่ส่งผลมาจากอดีตชาตินะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นกันอีกครั้งในชาตินี้นะครับที่ได้สร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นและก็ที่จะพัฒนาเดินหน้าเติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์อย่างสดใสนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับ แม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้เป็นพลังความกดดันในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็รู้จักในการที่จะใช้ความสุขุมนะครับในการพิจารณาไตร่ตรองนะครับมองในมุมที่แรก ในมุมที่สดใสอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีชีวิตชีวา อย่างใส่ใจอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับเดอะสตาร์นะครับการเติมเต็มนะครับให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับแม้นบางสถานการณ์นั้นของชาววันเสาร์กับบางสถานการณ์ที่จะต้องตัดจบลงไปเพื่อให้เติมเต็มในสิ่งที่ดีๆนะครับก็อาจจะจำเป็นจะต้องตัดจบบางอย่างลงเพื่อที่จะเติมเต็มความสุขความสมดุลความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์1292017นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ